สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม วีหกล้อซิ่งครับผม วันนี้เจ้ายักษ์ครับผมเจ้ายักษ์มาหาครับ โอ้ใหญ่จัดครับ ครับผมเดก้าแดงครับ เสียเสือครับ เดก้าสีแดงครับ เสียเสือบอกว่าจัดไปครับเต็มกล่อง โอ้เจ้ายักษ์สวยงามมากครับวันนี้ จิ้งจกยังร้องเลยครับ จัดว่าสุดนะ ถ้าได้แคปเลทไปนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับ โอ้เงาตาแตกเลยพี่น้องข้างหน้า ดูครับโอ้โหเห็นตัวผมนะครับ โอ้ผมเงาไม่ต้องพูดถึงครับเงาตาแตกเลยทีเดียว โอ้กระบะนี่สวยงามเลยครับ สีนี่ผมบอกเลยว่า มองมองเอ่อในในในคลิปก็อาจจะดูทึบๆหน่อยแต่ถ้ามาดูตัวจริงโอ้สวยครับ สีนี่เงาเลยครับ มองในคลิปก็จะดูเอ่อมันเหมือนแม่มันเหมือนทึบๆหน่อย แต่มาดูตัวจริงเจอแดดไปไม่ต้องพูดเลยครับ โอเคเลยครับสวยครับสวยงาม จัดทรงท่อมาครับโอ้โหสวยจัด กันหมากันหมาครับสวยงามครับมีดาว ก็ไปเจอฝุ่นทางเข้าออกมาเป็นไงบอกผมหน่อย ฝุ่นจับครับแต่ถ้าวิ่งทางใหญ่ก็ออกหมดเหมือนเดิมครับ โอ้กระทะชุบครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงหวาน เสียงเสียงออกเนี่ยเสียงท่อ แหลมนะครับเสียงท่อ นี่ครับรถดั้มซิ่งดินด่วน YouTube ครับผม หรือว่าเสียวุฒินั่นเองครับเสียวุฒิดั้มซิ่งดินด่วนครับ ฝั่งซ้ายก็มีครับผมหม้อก๋วยเตี๋ยว ฝั่งซ้ายหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งลูกฝั่งขวา หกหม้อหกลูกแล้วก็หม้อใหญ่อีกหนึ่งครับ นี่ครับทีมงานครับ ยังไม่หยุดกินข้าวครับสู้กันต่อครับ โอ้ใหญ่จริงๆครับ ยางเก้านี่ใหญ่จริงๆสูงด้วย ผมว่าข้างหน้ามันต่ำไปหน่อยนะ ถ้ายกหน้าขึ้นอีกขึ้นอีกสักนิดนี่ วิ่งไปเถอะครับทีนี้ไม่ต้องกลัวโดนหรอกครับกันชน แต่ต่ำๆแบบนี้แหละก็สวยครับผมชอบต่ำๆแบบนี้แหละ โอ้หล่อจริงๆครับ ป้ายข้างบนก็ดัมซิ่งดินด่วนครับ เสียทาครับเสียทาทำเวลานะครับผมไม่โครอแล้ว <laughs> นะครับแพ็คคู่ครับคุณแพ็คคู่วันนี้ มิชลินข้างบนหกตัวครับข้างล่างสาม ใส่สำนี้นะกำลังพอดีครับ ครับโอบัสโอบัสครับโอบัสทอรันครับ โอบัสครับโอบัสทอรันครับจัดไปเต็มกล่อง นะครับรถรถไถสเปรย์ทางอยู่นู่นครับพี่น้องนู่น รถไถรถไถสเปรย์ทางออกให้หกล้อวิ่งง่ายๆครับ ครับเสียอูครับสีม่วงเหมือนกันเลยครับ อันนี้อูสงวนศักดิ์ครับพี่น้อง เสียอูครับผม เรามาดูเจ้ายักษ์กันต่อ กระจกนี่เงาวิ่งนะครับดัมซิ่งนี่ด่วนนี่ขัด ขัดเงาวิ่งเลยพี่น้องด้วย แหลมแหลมครับเข้าตาเลยครับ มองไม่ได้ครับผมคันนี้แสบตาครับผมเลดเยอะจัด โอ้เสียวทอลั่นครับ โอ้กระทะเลดโอ้กระทะชอบกระทะเลยผมชอบกระทะมากเลยครับสวยงาม โอ้สวยจัดจริงๆเหลี่ยมมับมับเลย นี่ครับดูคนชมหน้าชัดๆครับผม รอจัดครับหรือว่าลงข้าง ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวผมหาคลิปลงเรื่อยๆครับสวัสดีครับ